สวัสดีนะครับ วันนี้ผมไปเจอ เรื่องที่ไม่น่าเชื่อมานะครับ แล้วมันสวยมากนะครับวันนี้ก็มาสอน ไปเจอจากคุณดีมนะ เดี๋ยวจะ เอาลิงก์ให้ดูแล้วกันนะครับ เป็นรูปประมาณแบบเนี้ยครับ เหมือนลูกไม้มั้งเขาเรียกว่าอะไรอะนะ ก็ น่าจะทำไปทำเป็น BG ได้นะคะ พื้นหลังเนาะ ก็ทำง่ายๆแบบโอ้โห เห็นครั้งแรกแบบเฮ้ยจริงเหรอแต่มาทำก็สวยนะครับ ก็สวยดีนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ให้เราวาด อย่างนี้ แบบ วาดเหมือนเด็กอนุบาลไปเลยก็ได้นะครับ ยิ่งเส้นเล็กก็น่าจะยิ่งสวยนะครับ ก็ ลองวาด เป็นคนหรือ สัตว์หรืออะไรก็ได้นะครับ มาหนึ่งรูปนะครับ แล้วก็ให้เราคลิกที่เครื่องมือนี้นะครับ ที่มันเป็นสี่เหลี่ยมปะเนี่ยนะครับ คลิกเข้าไปแล้วก็ลากคลุมรูปไว้นะครับ นี่ แล้วเราก็ อะไรเนี่ย เราก็copy Ctrl C Ctrl V วางนะครับ แล้วก็คลิกที่ตรงนี้นะครับ นี่ ที่ผมชี้นะครับ ก็จะสลับกันแบบนี้ใช่ไหมครับ เราก็ให้กด Ctrl D นะครับ ก็ใช้เครื่องมือนี้นะครับ ตัดลงมา ลง layer นะครับ ก็ทำต่อเลยครับ คลุมใช้เครื่องมือเดิมนะครับ คลุมแล้วก็ Copy วาง แล้วก็ อันนี้เป็นข้างบนนะครับ ไม่ใช่ข้างล่างนะครับ ก็จะสลับรูปไปอีกด้านนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วขั้นตอนก็เหมือนเดิมนะครับ Ctrl D แล้วก็ลง layer ก็ Copy เหมือนเดิมเป๊ะนะครับ ก็ตอนนี้ใช้ตัวนี้หรือตัวนี้ก็ได้นะ โอเคครับ ก็ Ctrl D นี่จะทำให้เส้นปะมันหายไปนะครับ แล้วก็รวม layer นี่ครับ เราก็จะได้มาหนึ่งรูปแล้ว ง่ายใช่ไหมครับ คือวาดง่ายๆไปเลยนะ แบบตอนแรกเฮ้ยเจ๋ง เจ๋งใช่ไหม แบบโอ้ยเจ๋งว่ะ ใครคิดอะนะ โอเค ผมจะทำให้ดู3รูปนะครับ ลองมาเป็นสัตว์กันบ้างนะครับ เหมือนเดิมเหมือนเดิม ตัด copy วาง เดี๋ยวค่อยมารวม layer อีกทีก็ได้ นี่ครับ ก็จะลายก็จะไม่เหมือนกันนะครับ ขอบคุณคุณดีม โอ้โห ดีมเจ๋งอะ หาได้ไงวะ นะครับ เอามาแบ่งปันนะ เผื่อจะมีประโยชน์สำหรับใครนะครับ อาจจะไปทำเป็นลายเสื้อผ้าก็ได้นะครับ โอเค รูปบันเลย เดี๋ยว จริงน่าจะเป็นวาดมั่วๆมันก็น่าจะออกมาสวย นะ ผมว่ามันก็ออกมาดีอยู่แหละเนาะ อาจจะวาดเป็น ดินสอก่อน ก็ได้มั้ง ก็จะออกมาเป็นดินสอเป็นพวงเลยมั้งครับเอากดผิด แบบ เมื่อกี้ถึงตรงไหนแล้วนะ ก็สลับไปนะถ้าลายไหนที่เราชอบก็ เอาต่อนะครับอ๋อลืม แป๊บ ผมลืมก๊อปครับ ทิ้งก่อน เฮ้ยเป็นรอยปากเฉยเลยโอเค อ๋อ ผิดขั้นตอน ไม่เป็นไรครับ วาง เอาแบบนี้ก็ได้เลยนะครับถ้าเราชอบลายไหนก็หยุดไม่ต้องเอามาทับกันอีกทับกันอีกก็จะหนาขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็อาจจะมืดไปเลย นะครับ ประมาณนี้แหละครับก็ลอง ไปทำเล่นๆกันดูนะครับสวยดีสวยดี ลืมรวมอีกแล้ว เป็นการซ้อนทับรูปกันไปมานะครับสวยว่า ชอบอันเนี้ย <laughs> ชอบอันนี้ที่เป็นแมวสวยดี โอเคครับ เราก็ขอปิดแป๊บนึง อาจจะใส่ เป็น สีนะครับแล้วก็ ปากกาสีดำก็จะ เป็นอะไรประมาณนี้นะครับอาจจะเป็นพื้นหลัง ไม่ก็ ลายลูกไม้อะไรอย่างนี้นะครับที่รองแก้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ ลองไป วาดกันดูนะครับก็ขอจบแค่นี้ละกันนะครับอีกละมันคืออะไรเนี่ยรำคาญว่ะนะ อัดคลิปที่ไรออกมาตลอดเลย บ๊ายบาย เอาค้าง